กระเตงกลางทะเลก็คือกระท่อมที่พักกลางทะเลที่สมัยก่อนใช้เป็นที่เฝ้าหอยแครงแต่ในปัจจุบันได้ถูกพัฒนามาเป็นที่พักโฮมสเตย์สำหรับนักท่องเที่ยวไปแล้วล่ะครับ แล้วก็มาถึงแล้วล่ะครับกระเตงกลางทะเลที่น้องๆจะมาทำอาหารรับประทานกันครับ
นะครับช่วงนี้เราก็มาถึงกระเตงกันแล้วนะครับยังมีส่วนที่เราจะต้องทำนะครับก็มีผักชะครามที่จะต้องทำนะครับหอยจุ๊บแจงแล้วก็มีปูทะเลที่เราไปหามาครับ เดี๋ยวเราจะขนของขึ้นกระเตงก็ให้น้องๆนะครับช่วยกันขนเพราะว่าลุง แรงคงไม่ดีเท่าไหร่
คุณแม่ลุงทำแล้วครับ
ช่วยกันทำช่วยกันทำแรงยังมีแต่แรงไม่ดีมากก็ช่วยช่วยกันทำนะครับ
ครับ
เอา ก็
เดี๋ยวผมยกถุงพลาสติกให้
แข็งแรงทุกคนไหม
ทุกคนทุกคน
เอาบอกความแข็งแรงหน่อย
เย้
เออเอามาเลย
มาถึงนี่ก็ไม่รอช้าครับช่วยกันขนของขึ้นกระเตงกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียว
เมนูเด็ดในวันนี้ คือก
ะเพราหมู
หมูสับไม่ใส่พริก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไข่ดาวด้วย
จะมากินกะเพราที่นี่เพื่อ
ปูปู
อยู่ทะเลต้องกินอาหารทะเลสิ
แบกทั้งวันจะมากินหมูอ่ะแล้วอะไรอีกครับ
หอยจุ๊บแจง
หอยจุ๊บแจงหอยจุ๊บแจง
หอยจุ๊บแจงนะครับแล้วก็มีผักชะเอม
ชะคราม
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 ครับ
พร้อมเครื่องดื่มอีกมากมาย
นี่ที่เราขนกันมา
นี่มีทอดมันด้วยเขาเตรียมมาให้
อุ้ยแจ๋วเลย
แต่ก่อนที่เราจะได้นั่นน่ะเมื่อไหร่เราจะได้กิน
ก็เราต้องรีบทำเลยแล้วกัน
ผมว่าเราไปเลยดีกว่าไป
ไป
สดครับสดขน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 
อะไรอะไรผุดผุดโผล่โผล่ เอ้าลุงเด๋อ ทำอะไรอยู่ข้างล่างอะครับ โอ้ยข้างบนสบายออกไปงมอะไรอยู่หอยแมงภู่เหรอ เอ้ามีเหรอฮะ แล้วแล้วได้ได้เยอะไหมลุง อุ้ย ปัดโหปาดครึ่งหม้อ ให้ช่วยไหมครับ
แหมแล้วนี่ครับน้ำใจของลุงเด๋ออุตส่าห์ลงไปเก็บหอยแมงภู่มาให้กับน้องๆได้ทานกันอีกด้วยครับ
ความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่นะครับไม่ว่าไปที่ไหนเนี่ยเราสามารถ สามารถ หาผลผลิตได้ทุกที่เลยเราเราเจออะไรเราหยิบอะไรเนี่ยมาทำเป็นแบบว่าเอามาทำกินได้นะครับเอามาทำเป็นอาชีพได้หมดเลยอะครับดูซิมามาอยู่กระเตง แบบกะว่าจะมาทำอาหารกินเฉยๆนะครับยังมีหอยเกาะอยู่ที่เอ่อ อยู่อยู่ที่หลักอยู่ที่เสาของกระเตงด้วยอ่ะ แล้วคุณลุงก็กำลังทำกำลังเก็บให้เรากินอยู่ครับนี่ ได้จะเต็มหม้ออยู่แล้วด้วยครับ ลุงมาแล้วมาหม้อมาลุงมาเอ้ยมาดูผล
อ่า
นี่
หอยแมงภู่มา
คุณลุงไปเด็ดไปเด็ดมาฮะ
เราไอ้พวกเขาเรียกอะไรนะคะ
ตัวเพียง
เพียง
เพียงมันต้องขูดออก
ใช่ต้องใช้มีดเคาะออกถ้าจะให้จะให้ดีมันต้องใส่ใส่ถุงมืออ่าไอ้มือที่ที่ที่จับหอยครับ
ได้ถ้าเรานั่งกันอยู่รวมๆเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้กินเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นปั๊มกับเมลไปนอน
เฮ้ย
ไปทำ
เฮ้ย
พี่หาให้ทำสักอย่าง
ทำไมไม่ไม่ท้วงหน่อยเลยอะ
เดี๋ยวก่อน
ไปไปทำอย่างอื่น
ให้ผมทำอะไรล่ะ
เดี๋ยวจะทำอะไรบ้างสรุป
ให้เลขาสั่ง
มามาพี่ปองสั่ง
ผักอันนี้เราจะต้มใช่ไหม
มาแล้ว
เออเอาผักไปล้างก่อน
เอองั้นเราผักไปล้างมา
เอาไปเอาไปล้าง
มีดมาแล้วนี่
ห้องน้ำ
ปองทำปูให้ก็ได้
ช่วงใบอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้กินแล้ววันนี้
ใบยาวๆนี้ได้ไหม
อ่าได้ได้ที่มันกินวิธีวิธี
เออเดี๋ยวหอยแมงภู่นะครับ เราก็จะไปทำเป็นหอยแมงภู่อบครับใส่เหมือนบ้านเราครับก็มีตะไคร้นะครับแล้วก็มีโหระพาครับผมว่ามันน่าจะอร่อยกว่านะเพราะว่านี้เก็บมาปุ๊บแล้วก็มา อบเลย
หายห่วงอยู่แล้วครับมีพ่อครัวหัวป่าอยู่ตรงนี้ ทำอะไรก็อร่อย
ทางด้านน้องปั๊มนี่ก็รับหน้าที่เด็ดผักชะครามครับ
ต้องเอาเฉพาะเฉพาะใบ
อ๋อแต่ใบใช่ไหมฮะ
อ่าเฉพาะใบ ที่มันเป็นก้านที่มันยาวๆมากก็ไม่เอา ไม่เอา ครับเอาเฉพาะตรงปลายมา
เอาแต่ใบอย่างเดียวเลย
เอาแต่ใบเอาแต่ช่วงใบอะครับ จริงๆตัวผักนี่จะมีรสเค็มมากๆเพราะมันอยู่ในในในบริเวณที่น้ำเค็มไง
อ่าฮะฮะลองชิมแบบลองชิมไปแล้วด้วยตอนนี้ไปเก็บ
อ๋อมันจะเค็มนะ
ใช่เค็มๆเปรี้ยวๆ
อ่าลักษณะก็คือจะแก้ก็คือต้มก่อน เอาไปต้มให้นิ่มนิดนึงแล้วก็มามาฟั้นน้ำ
ฟั้นน้ำมันออก
อ่าฟั้นให้น้ำเค็มมันออก แล้วก็ต้มอีกครั้งแล้วก็ฟั้นแล้วทีนี้
ประมาณสองรอบ
อ่าสองรอบพอสองรอบทีนี้ผักก็จะเริ่มจืดทีนี้จะไปไปปรุงเป็นอาหารอะไรก็ใช้ได้เช่นลวกลายกะทิสำหรับจิ้มกับน้ำพริกหรือไม่แกงกะกุ้ง
แกงกะกุ้ง
ก็ได้หรือไม่จะยำใส่หนังหมูด้วย อ่าใส่น้ำพริกเผาแล้วก็ใช้ผักชนิดนี้ใส่เข้าไป
นี่ลุงอันนี้มันเป็นปัญหาชาวอีกอันหนึ่งที่แบบว่าที่คนคนที่กรุงเทพเขาเล่นกันบ่อย
ปลาอะไรขี้เท่าเกาะลุง
ปลาอะไรขี้เท่าเกาะ ไม่รู้สินะ
ปลาเผาไงลุงขี้เท่ามันเกาะ
อ๋อ เออ
แหมเล่นกันอย่างนี้อ้าวลุงเด้ออย่าไปยอมครับด้วยศักดิ์ศรีของไอ้หนุ่มชาวเลอย่างเรา
ปลาอะไรใหญ่กว่าปลาวาฬ
อ่า อ่า
นั่นเจอมุกลุงเด้อเข้าไปถึงกับไปไม่เป็นอีกแล้วนะครับน้องมิวสิก
ปลาวันซืน
ทำไมครับ
ก็มันเกิดก่อนปลาวาฬวันหนึ่งอ่ะ
โอ้โหเป็นไงครับน้องมิวสิกเจอมุกปลาวาฬซืนเข้าไปงงเลยครับงานนี้ น้องปั๊มของเรานี่ก็รับหน้าที่ต้มหอยจุ๊บแจงครับ
ยังเอาลงด้วย
ผมเป็นคนซื่อครับ
เอาแล้วไงครับเอาใช้ถุงมือกวาดก็ได้
ขอถ้วย
เออแล้วแล้ว
ไม่ทันเราอ่ะ
ใครใครปั้นนะ น้องผู้หญิงนะ
ถ้าเสร็จแล้วก็รีบมานะครับรออยู่ ตอนนี้มีปลาแล้ว ปลาเห็ดแล้ว แกงแล้ว หอยหอยปูอยู่ไหนปูหอย อาวางวาง
แหมคุณออฟของเรานี่ทำหน้าที่คอยบัญชาการอย่างเดียวเลยครับคุณผู้ชม
เอาหอยมาแล้วปูเปอเราไปไหน เออมาสักที มาสักทีนี่ ปิ้งจนกล้ามหายไปข้างแล้วเนี่ยเหลืออะไรอีกอะเหลืออะไรอีก
น้ำผลไม้
ผักผักอยู่ไหน
ผัก
เร็วหิวแล้วเร็วเร็ว
ปั้นเป็นคำ
ผัก อ๋อ ผักผักมาเร็วผักมา ผลไม้มาก่อนของคาวได้ไงเนี่ย
ท่าทางน้องออฟของเรานี่จะโมโหหิวแล้วนะครับเนี่ย
เสร็จหรือยัง เชฟเชฟให้ไวดิเชฟ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ้าว หอมแล้ว หอมแล้วไฟ อ่าผัดผัด
รออยู่ เขารอกินกันหมดแล้ว
โอ้โห ผมว่าน่าจะเป็นน้องออฟมากกว่านะครับที่กินเนี่ย
รู้แล้ว
โอ้ยรีบอยู่